สปป.ลาวเคยขึ้นชื่อว่าเป็นเมืองหนึ่งในประเทศที่ปลอดภัยที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ แต่ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาครับ สถานการณ์เริ่มเปลี่ยนไปเล็กน้อย ความกังวลเกี่ยวกับอัตราการเกิดอาชญากรรมของประเทศเพิ่มสูงขึ้น ท่ามกลางจำนวนนักท่องเที่ยวต่างชาติที่มากขึ้นเรื่อยๆ สะท้อนผ่านเสียงต่างๆบนโซเชียลมีเดีย ประเทศกำลังส่งเสริมแคมเปญ Visit Lao Year สองพันยี่สิบสี่ แต่พวกโจรกลับเดินกันอย่างอิสระ โดยผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งครับ ได้แสดงความคิดเห็นว่าเขาไม่เคยได้ยินข่าวใดๆเลย ที่ว่าเจ้าหน้าที่จับกุมคนมาทำผิดเหล่านี้ไปได้ ขณะที่ประเทศกำลังก้าวเข้าสู่แคมเปญ Visit Lao Year สองพันยี่สิบสี่ นั้น เหตุการณ์หลายอย่างที่เกิดขึ้นในเขตวังเวียงทำให้ผู้ใช้โซเชียลมีเดียเรียกร้องให้ความสำคัญกับปัญหาด้านความปลอดภัยอย่างเร่งด่วน โดยเมื่อต้นเดือนมกราคมที่ผ่านมาครับ นักท่องเที่ยวชาวฝรั่งเศสตกเป็นเหยื่อปล้นขณะปั่นจักรยานเที่ยวกับครอบครัว คนร้ายสองคนขี่รถจักรยานยนต์มาประชิดและชิงทรัพย์ กระเป๋าที่ถูกชิงไปมีเงินสด หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดจุดหก ดอลลาร์สหรัฐ กล้องถ่ายรูป หนังสือเดินทางสี่เล่ม และบัตร เอ ที เอ็ม สองใบ โรงแรมที่ครอบครัวนักท่องเที่ยวไปพักได้แจ้งเหตุทันทีครับ แต่ยังไม่สามารถจับกุมคนร้ายยังคงลอยนวล ผู้เสียหายเน้นย้ำถึงความจำเป็นเร่งด่วนในการคืนหนังสือเดินทาง จุดประกายการสืบสวนอย่างต่อเนื่อง วันต่อมาครับเกิดเหตุการณ์อีกครั้งในวังเวียง ครั้งนี้น่าเศร้าใจครับ นักท่องเที่ยวชาวเกาหลีเสียชีวิตขณะขับรถบักกี้ รถเสียหลักพลิกคว่ำ ความกังวลท่วมท้นในโซเชียลมีเดีย ผู้ใช้หลายคนโทษสภาพถนนที่ทรุดโทรม มองว่าเป็นสาเหตุของเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันดังกล่าว จากส่วนหนึ่งของผู้ใช้ในโซเชียล Facebook ได้กล่าวครับ รายได้ของวังเวียงมาจากการท่องเที่ยว แต่พวกเขาคงต้องปรับปรุงคุณภาพถนนอย่างจริงจัง และมีอีกรายหนึ่งครับ ได้ให้ความเห็นว่าควรมีคำแนะนำบางอย่างเพื่อบอกนักท่องเที่ยวเกี่ยวกับความเร็วที่ควรขับขี่บนท้องถนนบางสายในวังเวียงเพื่อป้องกันอุบัติเหตุแบบนี้อีก เหตุการณ์ดังกล่าวหลายๆเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นติดต่อกันในพื้นที่ที่พึ่งพาการท่องเที่ยวเป็นอย่างมาก จุดประกายเสียงเรียกร้องให้เพิ่มมาตรการความปลอดภัยและพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน แม้จะมีความกังวลแต่ทางแขวงก็ตั้งเป้าหมายการท่องเที่ยวที่ทะเยอทะยานไว้ในปี สองพันยี่สิบสี่ คือดึงดูดนักท่องเที่ยว หนึ่ง ล้านคน ในปี สองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมาทางแขวงได้ให้การต้อนรับนักท่องเที่ยวทั้งภายในและต่างประเทศจำนวน แปดแสน คน โดยแขวงวังเวียงเพียงแห่งเดียวรองรับนักท่องเที่ยวถึง หกแสน คน ขณะเดียวกันเมืองเฟืองก็ได้รับความนิยมเพิ่มมากขึ้น ในช่วงแคมเปญ Visit Lao Year สองพันยี่สิบสี่ วังเวียงมีที่พักมากกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ แห่ง รองรับนักท่องเที่ยวได้อย่างน้อย หนึ่งหมื่นสามพัน คนต่อวัน อย่างไรก็ตามครับ หลังจากเกิดเหตุการณ์ล่าสุด นักท่องเที่ยวและชาวบ้านต่างเรียกร้องให้เจ้าหน้าที่ไม่เพียงจับกุมคนร้ายเท่านั้น แต่ยังต้องลงทุนปรับปรุงสภาพถนน และริเริ่มมาตรการแนะนำนักท่องเที่ยวเกี่ยวกับการขับขี่อย่างปลอดภัย ด้วยการท่องเที่ยวที่ยังคงเป็นรายได้หลักของลาว ความจำเป็นในการใช้มาตรการรอบด้านเพื่อปกป้องนักท่องเที่ยวที่ชัดเจนจึงต้องมีขึ้นมากกว่าที่เคยเป็นครับ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากสำนักข่าวลาวเทียนไทม์